Kawaguchiko ทะเลสาบยอดฮิตอันดับหนึ่ง เพราะมีจุดชมวิวภูเขาไฟฟูจิสวยๆหลายจุด และเป็นทะเลสาบที่เดินทางง่ายที่สุดในบรรดาทะเลสาบรอบฟูจิทั้ง ห้า วิวแต่ละฤดูก็จะแตกต่างกันไป อย่างเรามาช่วงหน้าหนาว มีไฮไลท์คือต้นหญ้าสีทองที่มีฉากหลังเป็นวิวฟูจิ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปชมวิวฟูจิหลายๆมุมใน อี พี นี้ด้วยกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่อง nutsfoodjourney ก็คือเมื่อเช้าเราไปออนเซ็นมาแล้วเรามากินข้าวเช้า วันนี้เข้ามาห้องอาหารประมาณแบบแปดโมงนิดๆทำให้ที่นั่งฝั่งภูเขาไฟฟูจิอ่ะ มันเต็มแล้ว วันนี้ก็เลยได้นั่งฝั่ง Fuji-Q Highland แทน แต่ก็ดีเพราะว่าเราอยู่ที่นี่กันตั้งสามคืนนะ เราก็จะได้ชมวิวหลายๆแบบ คือฝั่งโน้นอะ คือฝั่งฟูจิที่เรานั่งเมื่อวาน นู่น ส่วนฝั่งนี้ก็คือเขาอะยกพื้นขึ้นมาหน่อยหนึ่ง แล้วก็ข้างหลังก็จะเป็น Fuji-Q Highland ห้องอาหารก็คือแบบ เป็นกระจกทั้งสองฝั่งเลยนะ สวยมาก วันนี้เราก็ กินข้าวต้มนะ กับกับข้าวต่างๆ ปลาเขาเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เมื่อวานอะเป็นซาบะ วันนี้เป็นแซลมอน แล้วก็มีแบบ ลูกชิ้นไก่ เครื่องในไก่ เออแล้วแม่ได้เอานี้มาปะ เครื่องเคียงแบบของญี่ปุ่น
กินไปหมดเลย
ซอส หัวใจไก่ แล้วว่าวันนี้เขาทำเครื่องในนิ่มกว่าเมื่อวาน ห้องอาหารเนี้ยเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงถึงเก้าโมงครึ่ง เมื่อวานอะเรามาประมาณเจ็ดโมงนิดๆอะเป็นช่วงที่คนเยอะที่สุดเลย แต่ว่าเราก็ยังได้นั่งฝั่งโน้นนะ แต่ว่าคนอะเยอะมาก แล้วเหมือนคนก็แบบนั่งนานเนี่ย เพราะว่าวิวมันดี อย่างวันนี้เรามาแบบแปดโมงนิดๆอะ ตรงโซนตักอาหารอะมันไม่ค่อยมีคนแล้ว แต่ว่าคนก็ยังนั่งอยู่ เพราะว่าตรงที่เป็น station ออมเล็ตอะคิวอะยาวมากวันเนี้ย เราไปอะมันมีแค่สองคิวก่อนหน้าแต่เมื่อวานคือต่อกันแบบเกือบสิบคิวก็เดี๋ยวดูพรุ่งนี้อีกวันนึงเพราะว่า เราพักที่นี่ทั้งหมดสามคืนสี่วันใช่ไหม วันนี้ก็เป็นวันที่สามแล้วเรายังมีคืน นี่คืนหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็ มาชมวิวฟูจิเหมือนเดิม อืมเราเอานัตโต้มา เขาจะมีซอสมัสตาร์ดมากับ เป็นซอสของนัตโต้
เอานัตโต้ให้กินกับมัสตาร์ดด้วย
อืมก็ถ้าชอบอะก็ใส่ได้ ถ้าข้างในมันเป็นแบบนี้ก็คือดึงออก อืมดึง <laughs> กลิ่นเริ่มมาแล้วนะนี่ยืดเลย ข้างๆเขาจะเหม็นไปเนี่ย ก็ใส่ซอสเข้าไป แล้วก็คน นัตโต้ ยืดมาก ชิม อืม พูดถึงอันนี้กลิ่นไม่แรงนะแม่ลองกิน ไม่เอา
กลัวไปท้องเสียกลับ
อ่าเหมือนบอกว่าเป็นโปรไบโอติกไง ใส่มัสตาร์ดแล้วมันดีนะช่วยกลบกลิ่นแต่จริงๆรสมันจัดอะน่าจะต้องกินกับข้าว
แล้วเพิ่งต้องมาไหม
อืมของเราจะหมดละ อ่ะคนละครึ่งเนี่ยแม่กินนัตโต้ เป็นไง ก็ไม่ได้รสชาติแย่มากนะ อืม
無料巡回バスでございます。次は、藤山温泉、藤山温泉でございます。Thank you for waiting. This is the Fuji-Q Highland Area Complimentary Circulating Bus.
ขณะนี้เราก็มาขึ้นรถ shuttle bus ของโรงแรมเหมือนเดิมนะเดี๋ยวไปสถานีคาวากุจิโกะแล้วก็ไปเริ่มเที่ยวของวันนี้กัน
오래 기 다리 셨습 니다. 이 버스 는 푸지 큐 하이 랜드 에 리 어 무 료 순회 버 스입 니다.
เราก็มานั่ง shuttle bus รอบเก้าโมงครึ่งเหมือนเดิมเลยวันนี้แบบลงมาแบบรวดเร็วมาก
다음 은 후 지야마 온 천,
นี่แล้วก็ใส่ตุ้มหูที่ซื้อเมื่อวานแล้ว
후 지야마
ให้เข้ากับ ธีมวันที่เที่ยวรอบฟูจิ ยาวจัด ก็ตอนนี้เราลงบัสเรียบร้อยแล้วนะ เรามาลงที่สถานีที่เป็น ropeway กับ เอ่อ Sightseeing Boat ก็ตอนนี้เรามาต่อคิวขึ้น ropeway กันก่อนนะ เห็น ropeway คิวยาวเลยก็คือนี่ทุกคน เดี๋ยวเราขึ้น ropeway ก่อนแล้วค่อยไปนั่งเรือล่องเรือกันเนาะ ก็คืออาคูปองที่เราซื้อมาเมื่อวานนั่นแหละ แล้วมันใช้ได้สองวันใช่ไหม
อันนี้เคเบิลคาร์
เออ แล้วมันก็มีตั๋วเนี่ย cable car กับ ตั๋วเรือที่ให้มาด้วยกันนะมาใช้ได้เลย นี่สะดวกมากรวมอยู่ในนี้แหละ ทั้งหมด สามพันสามร้อย เยนนะ ได้ทั้งค่า bus unlimit สองวัน แล้วก็ได้ตั๋ว boat กับ cable car แบบนี้ แป๊บเดียวคิวคือยาวลงไปถึงถนนแล้วทุกคน ที่เราลงรถแล้วเราข้ามมาใช่ไหมนี่
や観光のお客様の安全と健脚を祈願。 The sweet rice dumpling is brewed on the pot over charcoal and soaked in the chunky sweet salt. It's delicious.
ภูเขาไฟฟูจิ เราขึ้นมาจาก ropeway แล้วนะ ก็จะได้วิวแบบนี้เลย
เอาตรงนี้ค่ะ
ก็เดินตามทางมานะ วิวคือดีมาก ข้างขวาเป็นภูเขาไฟฟูจิใช่ไหม แล้วก็ข้างซ้ายเป็นทะเลสาบ Kawaguchiko
唔係啊，淨係影個景啊，唔係影我啊。
佢第二度
纜車。
นี่
ให้แม่ถ่าย คนนี้สวยกว่าที่เมื่อวานเราไป
ตรงนี้เป็นชิงช้าชมวิวฟูจินะ เขาขึ้นกันทางไหนอะ
ไม่รู้
อ๋อ ทางนู้นปะ
นั่นละอ้อม
นั่นอะ
นี้ไม่เอา
แต่คิวยาวเหมือนกันนะเนี่ย ตะกี้เราเดินขึ้นมาจากคือข้างล่างเป็นร้าน souvenir shop ขึ้นมามันก็จะเป็นวิวฟูจิมุมที่สูงขึ้นอีกหน่อยหนึ่งนะ นี่ ตรงนี้ก็คนน้อยดีคือข้างล่างคนต่อคิวแบบถ่ายรูปเยอะมาก แต่ขึ้นมานี่ก็ดีหน่อยพออีกข้างก็จะเป็น Kawaguchiko วิวดีมาก วันนี้แดดดีมากเลยนะ อุณหภูมิก็ประมาณแบบสิบองศากำลังดี พอมีแดดมันก็จะอุ่นขึ้น ทำให้ไม่รู้สึกหนาวเท่าไหร่ ก็เดี๋ยวเราเดินเล่นตรงนี้อีกสักพักหนึ่งเนาะ ดื่มด่ำกับวิวฟูจิ แล้วเดี๋ยวค่อยไปล่องเรือต่อกัน อ๋อทุกคนมันมีลูกเล่นตรงนี้ด้วยอ่ะ คือกล้องที่เราเห็นเมื่อกี้ มันคือเขาบอกว่าให้สแกน คิว อาร์ code ใช่ไหม แล้วก็มันก็จะกดถ่ายจากมือถือเราได้เลย เสร็จแล้วก็กด save ได้เนี่ยดีมากเป็น คิว อาร์ code แบบนี้ นู่น แล้วเขากล้องก็คืออันนู้นที่เมื่อกี้เราผ่าน มันก็จะแบบเห็นวิวมุมนี้พอดี ตอนนี้เราก็ลงจาก ropeway มาแล้วนะ แค่ข้ามฝั่งมาแล้วเราก็จะเดินไป Sightseeing Boat กันทุยตรงนี้คืออะไรอ่ะ คืออะไร
ไม่รู้
ก็ข้ามถนนมานะ แล้วก็เดินมาทางซ้ายอีกนิดนึง ก็จะเป็น Sightseeing Boat แหละ ไม่รู้ว่ารอบมันกี่โมง เดี๋ยวไปดูก่อน คูปองอีกใบหนึ่งเอามาใช้ขึ้นเรือได้เลย เหมือนคนขึ้นเรือจะไม่ค่อยเยอะเท่า ropeway นะ ropeway ตอนขาลงมาคิวยังยาวอยู่
อย่าทำปิวนะ
เออ นี่ก็คือคูปองเรือ งงเลยเขาเขียนว่ามันปิด maintenance แล้วเราก็คือซื้อตั๋วมาแล้ว แล้วเป็นตั๋วสองวัน คือเมื่อวานเราอะใช้นั่งไปโชจิโกะกับไซโกะใช่ไหม เราไม่ได้มา Kawaguchiko เราก็เลยไม่ได้มาใช้ แล้วพอวันนี้เราจะเอามาใช้ ปรากฏว่าเรือปิด maintenance อดเลยล่องเรือ จริงเขาน่าจะบอกแล้วนะว่าวันนี้แบบเรือปิด เพราะว่าเราซื้อสองวันใช่ไหม แต่ว่าเขาไม่ได้บอกเราว่าเออวันนี้เรือปิด ไม่งั้นเราก็อาจจะมานั่งตั้งแต่เมื่อวาน รถน่าจะใกล้มาพอดี
ไหนอะที่เราลง
เดี๋ยวเราก็นั่งรถไปจุดหมายต่อไปเลยแล้วกันนะ เพราะไม่ได้ล่องเรือแล้วอันนี้ ตอนนี้เรามาลงป้าย Ubuya นะ ก็คือนี่ จะเป็นวิวฟูจิที่สวยอีกมุมหนึ่งที่ยอดฮิตที่คนก็ชอบมา อันนี้ก็คือมีคนแบบเขาปั่นจักรยานแล้วเขาก็มาตรงนี้ อันนี้เขาก็จะทำทางออกจากฉีกออกจากถนนเลยนะ เป็นทางแบบเนี่ยให้คนเดิน เป็นอีกมุมที่สวยนะ แนะนำใครมาก็ลองมาดู อันนี้นั่งมาแค่สี่ป้ายเองนะ จากตรง ropeway ก็คือแป๊บเดียวเองอะจริงๆมันนั่งมาใกล้มาก เพราะว่าป้ายตรงเนี้ยมันจะติดติดกัน คือสาย Red Line เนี่ย ป้ายมันจะใกล้ๆกันไม่เหมือนกับเมื่อวานที่เราไปแบบ Blue Line กับ Green Line อันนั้นป้ายมันจะไกลกันแล้วแต่ละป้ายก็ใช้เวลาค่อนข้างนานใช่ไหมแต่ Red Line อ่ะป้ายมันจะติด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 กันหมดเลย จริงๆแบบถ้าป้ายติดกันอ่ะ ก็อาจจะเดินชิวๆอะไรอย่างนี้ก็ได้คิดว่าแค่แบบห้านาทีสิบนาที เดินเล่นชิวๆแป๊บหนึ่งนะ ตรงนี้มันก็มีทางเดินแบบอย่างเงี้ยเหมือนเป็นทางเดินริมน้ำนี่มันจะเป็นทางเดินริมน้ำแบบนี้ก็คือเนี่ยให้เดินชิวๆได้ ก็เป็นริมทะเลสาบคาวากุจิ แล้วก็มีวิวฟูจิแบบนี้ไหนแม่ทักทายกล้องสิ อันนี้เราก็กำลังเดินริมทางเดินอะริมทะเลสาบอันเนี้ยมันก็เป็นทางเดินยาวเลย นู่น
ได้
สุดทางเดินเห็นแบบคนไปถ่ายรูปมุมนั้นเพียบเลย น่าจะเป็นมุมที่สวยดีนะ อาจจะแบบเห็นสะพานด้วย เดี๋ยวเราค่อยๆเดินไปกัน
อาเซล อืม นี่ก็คือเดินขึ้นมาก็จะเป็นวิวสะพานกับภูเขาไฟฟูจิแบบนี้ ส่วนมากคนอ่ะเขาก็ปั่นจักรยานต่อไปเขาปั่นแบบข้ามสะพานตรงนี้มันจะเป็นแบบเนี่ยเลนจักรยานคือคู่กับสะพานที่รถ ข้ามเลยแต่ว่าเราก็เดินมาแค่นี้แล้วเดี๋ยวเรา เดินกลับลงไปมุมนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่สวยนะพูดถึง ขณะนี้เราลงมาอีกป้ายหนึ่งแล้วนะ ชื่อว่า Sunnide Resort ก็คือมันเป็นรีสอร์ทเขาแหละด้านขวาแล้วก็ด้านซ้ายก็เป็นฟูจิ จริงๆอันเนี้ยจุดเนี้ยที่ดูรีวิวมาเขาบอกว่าเป็นมุมที่พระอาทิตย์ตกดินสวยมาก แล้วก็จะเห็นวิวฟูจิแบบ เป็นพระอาทิตย์ตกดินใช่ไหมแต่ว่า ความที่วันนี้เราไม่ได้ไปล่องเรือนะ เรามาเรือมันก็เลยแบบเพิ่งจะบ่ายโมงครึ่งเอง แดดยังจ้าอยู่เลย แต่เดี๋ยวเรากะว่า จะไป Oishi Park ต่อ ซึ่งอันนั้นก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่คนนิยมไปถ่ายรูปภูเขาไฟฟูจิกันนะเขาก็อาจจะแบบหาที่นั่งปิกนิก แต่ว่ายังหาที่ร่มๆไม่ได้เลย คนมาขี่จักรยานเยอะเหมือนกันนะพูดถึง
น่าจะใช่
อุ้ยตรงนี้มีแบบวัดระดับน้ำเหรอ มันจะสูงขึ้นมาขนาดนั้นเลยเหรอ แถวนี้มีนกเป็ดน้ำเยอะเลยอะ ทำไมมันสีดำ เออ มันดำน้ำได้ด้วยอะ มันดำลงไปหาปลา ดูดิคอมันยาวตลกดีนะ นี่คือต้นพิงมูลี่ที่แห้งกรอบไปแล้วนะ เหลือต้นชมพูอยู่หนึ่งต้นทวน นอกนั้นก็คือ แห้งไปหมดแล้ว เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะพิงมูลี่ที่แบบ หลังจากใบไม้เปลี่ยนสีแล้วมันก็จะกลายเป็นสีนี้เหรอเนี่ย ก็สวยไปอีกแบบนึงนะ กลายเป็นแบบเหมือนทุ่งหญ้าสีทองไปเลยนี่ แล้วฉากหลังก็เป็นฟูจิ แต่มีคนอยู่ตรงนั้นพอดี เราเดินจากป้าย Sunnide Resort นะ มาถึงตรง Oishi Park แต่ว่าเรายังไม่ได้เห็นแบบป้ายรถบัสนะ แต่คิดว่าตรงเนี้ยคือใช่ park แน่นอน เพราะว่าเนี่ยมันจะเป็นสวนแบบนี้ทุกคน แล้วก็เป็นวิวภูเขาไฟฟูจิข้างหลัง ก็คือสวยมากนะตรงเนี้ย จริงๆถ้านั่งบัสมานะ Red Line ก็คือมาลงป้ายสุดท้ายเลยนะ เป็นป้ายเบอร์ยี่สิบ ก็จะมาตรงเนี้ยแหละ นี่ทุกคนดูสิ เดี๋ยวเราลองเดินไปสำรวจตรงนี้กัน วันนี้แดดแรงมาก เฮ้ยมีขายไอติมด้วยไปกินไอติมปะ
อืมกินคนละถ้วยเลย
เออ เหมือนมีหลายรสเดี๋ยวไปดูดีกว่า ไปเดี๋ยวเราก็เดินเล่นตรงนี้ พักกินไอติมแล้วก็นั่งปิกนิกกัน เรามาต่อคิวซื้อไอติมนะ เราจะเอาเบอร์ห้ากับเบอร์สิบเอ็ด เบอร์ห้าคือบลูเบอร์รี่กับวานิลา และเบอร์สิบเอ็ดคือราสเบอร์รี่กับพิสตาชิโอ เนี่ยดูน่ากินมากราสเบอร์รี่กับพิสตาชิโอ
หรือว่าเธอไม่
เราก็มาหาที่นั่งกินไอติมเลยนะ เขาก็ทำเก้าอี้เยอะนะ แต่ว่าคนเยอะมากเลย นั่งกันเต็มหมดแล้ว จะเปลี่ยนยัง
แค่แต่
ちょっと、
あ
うん、そう。
อันนี้ชายมัสแคทชัดเลย
本当に何食べてもね、
แต่พิสตาชิโอยังไม่ค่อยชัดค่ะ
最近はね、
うん。
うん、口が肥えてんだか。
ก็รสถั่วถั่ว
いや、年。
นี่เขามีบอกด้วยนะว่าฤดูแต่ละฤดูอ่ะมีดอกไม้ต้นไม้อะไรบ้างใช่ไหม ก็คือใบไม้ผลิร้อนใบไม้ร่วงหนาว แต่ว่าหน้าหนาวก็คือ ไม่เห็นจะมีอะไรเลย <laughs> มันแห้งเหี่ยวไปหมดละ มีแต่ดอกหญ้านะทุกคน
หัวฟ้าจ้ะ
นี่ เราก็เดินสำรวจต่ออันนี้ต่อมา จากที่เรากินไอติมเมื่อกี้นะ มันก็จะเป็นสวนแบบนี้เลยแบบเข้าไป อ๋อจริงๆมันคือ pink muesli นี่ไงแต่ว่ามันไอ้นี่
เออ
มันแห้งไปแล้ว เพิ่งเคยเห็น pink muesli ตอนที่เป็นแบบนี้เหมือนกัน มันก็คือเหมือนกลายเป็นแบบหญ้าแห้งไปเลยอะ
อืม
โอ้มุมนี้สวยมาก
มาฉันถ่ายรูปให้เธอ
เป็นทางเดินไปนี่
ไม่มี
แต่ฟูจิเริ่มเหมือนมีหมอกลงนิดหน่อย มุมนี้ก็คือสวยมากเลยนะ ใครที่มา Oishi Park แล้ว อย่าลืมเดินต่อนะ ก็คือจากตรงที่แบบคนเยอะๆที่เป็น souvenir shop อะให้เดินต่อเข้ามาอีกเนี่ย มันจะเป็นบริเวณสวนของเขา ก็คือ ถ้าเป็นช่วงใบไม้เปลี่ยนสีตรงเนี้ยมันจะเป็น pink muesli ช่วงเนี้ยคือมันเป็นหน้าหนาวแล้ว pink muesli มันเปลี่ยนกลายเป็นเนี่ยเป็นหญ้าแห้งเป็นสีทองไปหมดแล้ว มันก็สวยไปอีกแบบนะทำให้แบบเหมือนสีทองของหญ้าแห้งเนี่ยมันก็ตัดกับฉากหลังที่เป็นสีฟ้าได้ แล้วก็เหมือนว่าเขาอาจจะปิดหกโมงห้าเอ้ย ปิดสี่โมงห้าสิบนะบริเวณสวนนี้ เออ
สวย
นี่แบบสวยมาก
อุ้ยแต่ถ้าถ้าพิงค์มูลี่คงสวยมากเลยเนอะ
เออถ้าเป็น pink muesli ก็คงสวยมาก
อืม
แต่ก็จะต้องมาช่วงใบไม้เปลี่ยนสีไงเฮ้ย นี่เหลือต้น pink อยู่หนึ่งต้น <laughs> ตรงนี้ แสงก็กำลังสวยเลยตอนเนี้ย แบบเมื่อกี้เราไปนั่งเล่นกินขนมกินไอติมใช่ไหมตอนนี้ก็สามโมงแหละ เนี่ยฟ้ากำลังสวยเลยทุกคน แล้วก็ข้างหลังอ่ะ มันก็จะมีแบบเหมือนรีสอร์ทอะไรเงี้ย ตรงนี้ก็คือทำเป็นวิลล่าเลยนะ แบบเป็นหลังๆอ่ะ ก็คือดูดีมาก บรรยากาศดีมากตรงเนี้ย
น่าจะใช่
สวยมากเลยเนอะ อืมหนึ่งสองสามโอ้
ก็จะเอาใจมาแซกก็เอาแต่มันหวานมากเนี่ย
เรามาแวะซื้อผลไม้ซะหน่อยนะ ส้มจากจังหวัดชิซุโอกะ
เอาอันนั้น
ถุงละห้าร้อยห้าสิบเยน เยอะมาก
เอาอันเนี้ย
อันนี้ อืม เอาถุงนี้
เดี๋ยวแม่ถือกันว่ามัน
เนี่ย ตอนนี้เราก็มารอบัสที่รอรถบัส
นี่แล้วเราจะไป ไม่พอ
มารูเทงของโปรด
ถ่ายตรงๆไม่
ก็เมื่อกี้เรานั่งบัสนะกลับมาถึงสถานี Kawaguchiko อะ โหยอยากจะบอกว่าคนแน่นมากค่ะกลับอะตอนแรกไม่คิดว่าคนจะเยอะนะ แต่เราอะโชคดีเราขึ้นมาจากสถานีสุดท้ายพอดีอะที่เป็นตรง Oishi Park ใช่ไหม เราก็เลยได้ขึ้นมาแต่ทีเนี้ยมันก็มีคนที่แบบขึ้นมาไม่ได้เพราะว่าบัสมันเต็มนะทีเนี้ยระหว่างทางอะก็คือคนขึ้นไม่ได้แบบหลายสถานีเลยคนขับเขาก็แบบว่าบอกว่า please wait for next bus อะไรเงี้ยเพราะว่าบัสมันเต็มแบบ แน่นเลยอะคนยืนก็แน่นแล้วอะไรเงี้ย แต่เราก็มองไม่เห็นนะเพราะว่าเรานั่งฝั่งขวาก็เลยไม่รู้ว่าคนที่ยืนรอเยอะแค่ไหนแต่ว่าหลายสถานีเลยที่เขาแบบบอกว่าขึ้นไม่ได้แล้วเพราะว่าคนมันแน่นโชคดีมากที่เราอะเลือกเที่ยวแบบว่าไประหว่างทางใช่ไหมแล้วก็ไปจบที่สถานีสุดท้ายแล้วเราค่อยขึ้นจากสถานีสุดท้ายกลับมาที่ Kawaguchiko รถมันแล่นช้ามาก เราก็เลยไม่ทัน shuttle bus รอบสี่โมงยี่สิบห้า เราก็เลยกำลังจะต้องรอ shuttle bus รอบห้าโมงยี่สิบห้าตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าโมงประมาณห้าโมงละ ก็รออีกประมาณยี่สิบห้านาที ก็เลยซื้อ มารุเทงของโปรดนะข้างในมันนั่งกินเป็นไส้ปลาหมึกนะไส้ทาโกะ อร่อยดี ตอนนี้ก็คือมืดละแสงแบบหมดแล้วอ๋อแล้วก็เมื่อกี้ตอนกลับมา มันมีเวลาใช่ไหม เราก็เลยเข้าไปตรงที่ขายตั๋วแล้วก็ไปบอกเขาว่า วันนี้ไอ้เรือที่ล่องเรือมันปิด เมื่อวานตอนซื้อตั๋ว
ทำไมไม่บอกเรา
staff ไม่ได้บอกว่าวันนี้ เรือมันจะปิดอะไรอย่างนี้ ถ้ารู้ก่อนอะเราก็จะได้ ไปขึ้นไปขึ้นเรือเมื่อวานหรือว่าแบบอาจจะเลือกไม่ซื้อ เขาก็เลยคืนเงินมาให้คนละแปดร้อยบาทก็แปดร้อยเยนก็เริ่มคุ้มละ ตอนแรกแบบถ้าต้องเสียสามพันสามเราไม่ได้ขึ้นเรือก็อาจจะไม่ค่อยคุ้ม เพราะว่าถ้าตั๋วที่ไม่ได้รวมค่าเรือกับค่าไอ้นั่นนะไอ้ค่า ropeway มันคือแค่สองพันไง แล้วพอรวมค่า ropeway กับค่าเรือมันจะเป็นสามพันสามก็คืนมาแปดร้อยก็โอเคนะ ถือว่าแบบแฟร์ๆดี ก็เดี๋ยวตอนนี้เราก็นั่งกินอันนี้แล้วก็รอ shuttle bus เพื่อกลับโรงแรมเราแล้วเราจะได้ไปแช่ออนเซ็นแล้วก็พักผ่อนกันนะ
จบไปแล้วกับ อี พี เจ็ด ที่พวกเราได้เต็มอิ่มกับการชมวิวภูเขาไฟฟูจิหลาย ๆ มุมรอบ Kawaguchiko เราปิดท้ายวันด้วยการแช่ออนเซ็นที่ฟูจิยามะออนเซ็นเหมือนเดิม เมื่อวานเราถ่ายบรรยากาศที่ออนเซ็นไปแล้ววันนี้เลยไม่ได้ถ่ายนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ดูก็ไปย้อนดูใน อี พี ที่แล้วได้เลยค่ะ วันรุ่งขึ้นก็ต้องบอกลาภูเขาไฟฟูจิซะแล้ว หลังจากทานข้าวเช้าและเดินเล่น พวกเราก็จะเดินทางกลับโตเกียวกัน โดยเราจะพักที่โตเกียวกันอีก สาม คืน เตรียมตัวเที่ยวโตเกียวด้วยกันใน อี พี ต่อๆไปนะคะ ถ้าชอบคลิปที่เราทำฝากกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยค่ะ